ดีค่ะ วันนี้ต่ายก็จะพามาชมวิธีการถนอมเก็บผักเอาไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ ซึ่งวันนี้ต่ายตัดโหระพามา เพราะว่ามันใกล้ปลายฤดูร้อนของที่เท็กซัสแล้ว ก็ต้องรีบเก็บ อันนี้คือต่ายล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ถุงซีลนะคะ สุถุงซีลที่ต่ายไม่ได้ใช้ของยี่ห้อ Food Saver นะคะ อันนี้คือด้านในของเครื่อง อันนี้รุ่นใหญ่หน่อยมันก็จะมีที่เก็บ ที่เก็บเป็นม้วน ไม่ต้องใช้ของยี่ห้อ Food Saver ก็ได้ค่ะถุง แต่ใช้ของยี่ห้ออื่นสั่งซื้อใน Amazon มา แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องที่เล็กกว่านี้หน่อย มันก็จะราคาถูกกว่าเดิม เพราะว่าเราก็ไปตัดเอาข้างนอกก็ได้ถ้าไม่จำเป็น แต่ว่าเครื่องใหญ่มันก็จะดีตรงที่ว่ามันจะมี ปุ่มต่างๆเยอะนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็แน่นอนปุ่มเปิดปิด อันนี้ปุ่มสำหรับหมักเนื้อ เราก็สามารถใช้ปุ่มนี้ได้ marinate อันนี้ทั่วๆไปนี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แล้วก็เลือก speed เป็นแบบ gentle หรือเป็น normal ก็ได้ normal ก็เร็วขึ้น ถ้า gentle ก็จะ เบาๆหน่อย น่าจะใช้กับผักเหมาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกว่า food เป็นประเภทไหน อาหารแห้งหรืออาหารที่มีความชื้นนะคะ แล้วก็ tray full ก็คือว่าด้านในของเครื่องเนี่ยมันจะมี มันจะมีถาด ที่ไว้เอาไว้เก็บน้ำที่เราดูดออกไปจากถุงนะคะ สมมติว่าเป็นอาหารเป็นพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมันจะมีน้ำเขาก็จะไปดูดเก็บไว้ตรงใต้นี้นะคะ ก็เปิดดันปุ่มเขียวสองข้างเนี่ยขึ้นมา มันก็จะเปิดได้ แล้วก็เวลาใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีไฟสถานะขึ้นเป็นสีฟ้า พอฟ้าสุดถึงตรงนี้ปุ๊บ พอฟ้าสุดถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงก็คือซีล ด้านนี้ก็คือซีลแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้งานกันค่ะ ที่ต่ายแบ่งใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ใช้งานหนึ่งครั้งในการทำกับข้าว เช่นผัดหอยลายหรือว่าต้มยำประมาณหนึ่งหม้อหนึ่งกระทะนะคะ ก็ได้จานใหญ่ๆหรือถ้วยใหญ่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากซีลแล้วใช้ไม่หมดสามารถตอนที่เราเอาผ่าเปิดถุงเนี่ยเราสามารถบีบออกครึ่งหนึ่งไปใช้งานได้นะคะ แล้วเก็บที่เหลือไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม ช่องแช่แข็งเหมือนเดิม ทีนี้เวลาหลังจาก ที่เราซีลแล้วเนี่ยมันก็จะ มีพื้นที่เล็กลงทำให้ประหยัดพื้นที่ในตู้ช่องแช่แข็งนะคะ ให้นำด้านที่เป็น ลวดลายปุ่มปั๊มเนี่ย ลงด้านล่างแล้วก็ ซีลนะคะ ซึ่งหลังจากที่ซีลแล้วเนี่ย ก็จะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงดังหน่อย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พอไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ แปลว่าเริ่มทำการปิดละ เพราะว่าดูดอากาศออกไปหมดแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็ดึงออกได้เห็นไหมคะ ว่า สภาพต่างกันเลย หลังจากก่อนซีลหลังซีล ตัวนี้พอเก็บได้นาน ข้ามปีนะคะ พูดถึงจริงๆ ก็ ใครสนใจวิธีการถนอมอาหารแบบนี้ก็ลองลองไปนำไปใช้ดูนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกะเพราโหระพาแมงลัก ถั่วฝักยาวผักบุ้งจีน เคลคะน้าให้ต่ายเคยลองนะคะ อย่างอื่น อย่างอื่นต่ายไม่เคย เดี๋ยวว่าจะลองลองเก็บมะระ ดูว่ามันจะใช้ได้เหมือนกันไหม ไม่ต้องมานั่งลวกเหมือนสมัยที่ ไม่มีไม่ได้ใช้ถุงซีลนะคะอย่างนี้ เครื่องของต่ายรุ่นนี้จะใหญ่หน่อยอย่างที่บอกมันจะมี ฟังก์ชันเยอะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้เครื่องเล็กลงมันก็ราคาถูกขึ้นนะคะ มันก็แต่อาจจะไม่มีที่ตัดข้างในแล้วก็ตัดข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เรื่อง จำเป็นมาก ขอให้มีเครื่องซีล นะคะ สิ่งสำคัญคือมีเครื่องเรียบร้อยก็สามารถใช้การถนอมอาหารได้นะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เกือบลืมให้ดูที่เคย ทำไว้นะคะ อันนี้เพิ่งทำไปเมื่อไม่ไม่กี่อาทิตย์ก่อน อันนี้เป็นกะเพรา อ๋อ ต้องบอกว่าอย่าลืมเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ จะเขียนชื่อไปเลยก็ได้ หรือว่า เอากลับมาใช้ใหม่ก็เราก็จะเขียนบน กระดาษกาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแมงลักนะคะ เห็นไหมคะสภาพของที่เขาแช่แข็งแล้วเขาก็สีเขียวอยู่เลย นะคะ อันนี้ก็แต่เพิ่งทำเมื่อกี้ก็โหระพา ก็เดี๋ยวไปแช่แข็งเหมือนกัน วิธีการใช้งาน อันนี้ก็ลืมบอกไปมาทิ้งท้ายนะคะ คือ ให้พอตัดปากถุงแล้วเนี่ยจะใช้งานคือทำกับข้าวอยู่ เช่นผัดหอยลายหรือว่าต้มต้มยำเนี่ย เปิดถุงปุ๊บใส่ใส่ไปเลยไม่ต้องรอให้ละลายนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่สวย ต้องให้มัน เข้าไปใน ความร้อนของของภาชนะเลยนะคะ เช่นทำอะไรอยู่ก็เทใส่ไปเลยแล้วก็คนๆนะคะ มันจะสีสวยเหมือนเดิม แล้วก็กลิ่นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดเราละลายแล้วมันจะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ จะไม่สวย ก็ทิ้งท้ายอีกทีว่า ใช้งานคือเปิดใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องรอละลายกลับ อย่าลืมเขียนป้ายชื่อเพราะไม่งั้นสับสนแน่เห็นไหมคะ เพราะพอหลังจากแช่แข็งอย่างนี้แล้วอ่ะ จะเริ่มงงๆแล้วว่ามันคืออะไร เพราะว่าสีมันจะเขียวเหมือนกันอย่างนี้ไปเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือกะเพรา เนี่ยจะแยก เริ่มแยกยากแล้ว โดยเฉพาะแมงลักกับโหระพาบางทีก็ยากนะคะ ถ้าเกิดเขาเขาแช่แข็งเขาจะจะดูเขียวขึ้นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนป้ายนะคะ ปิดท้ายครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่า จะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้ชีวิตแม่บ้านต่างแดน อ่า หรือว่าในประเทศไทยนะคะ เก็บไปใช้งานได้ ขอ ขอให้ยืดอายุการใช้งานผักที่เราซื้อมา ได้นานขึ้นนะคะ ก็ลาอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ